หลายคนบอกว่าถ้าจะลงทุนควรเลือกที่หนึ่งแต่พี่พีรเจตบอกว่า
ไม่เลือก
ทำไม
ก็หนึ่งจะโตอีกเท่าไหร่
อ๋อการโกรธของเขามัน
มันน้อยแล้ว
อ่าเพดานของเขา
ก็ผมบอกแล้วผมดูยิวไง
ฐานอืม
ผมเลือกที่ห้าเพื่อให้เขาโตขึ้นมาเป็นที่สี่ที่สาม
ครับ
เพราะหนึ่ง มันจะโตเท่าไหร่ผมผมไม่แน่ใจนะอันนี้
นะทีนี้มาดูกันครับหลักของการถือหุ้น เขาบอกว่าเป็นหลักที่ถามทำไมหลักของการถือหุ้นคุณคุณก็ถือไปสิแต่จริงๆแล้วการถือหุ้นนี่มันยากเหมือนกัน
จริงๆถ้าพูด
คนอื่นบอกมา
ถ้าคุณแสบพูด sector นี้ผมว่าสองนาทีก็จบ
ยังไงฮะ
มันอยู่ที่ใจ
จบแล้ว
จริงๆมันอยู่ที่การคาดหวังคุณว่าคุณคาดหวังมันและถ้าคุณผิดหวังมันยิ่งมาก คุณจะยิ่งอยากจะทิ้งมัน ใช่ปะ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังมันมากนะ
อืม
แล้วมันก็เป็นสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างวันนี้เนี่ย ผมว่าคุณรับมันได้ เพราะวิธีการถือหุ้นของผมเนี่ยผม ผมไม่เคยคิดว่าหุ้นผมมันจะต้องกี่เทิร์นหนึ่งปีกี่เท่ายิว
อืม
ไม่มีเลย
อืม
นะครับถ้ามาดูพอร์ตผมจริงนะผมแบบถือไปเรื่อยๆถือแล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆอัปเดต
แล้วอ่า
อัปเดตข่าว
แล้วซื้อเพิ่มไหมฮะ
ส่วนใหญ่ขยับไม้แรกก็ไม่ค่อยซื้อนะ คือผมเป็นคนที่ปั้งทีเดียวแล้วก็โอ้โหถ้าซื้อ
อืม
ถ้าซื้อนี่ถือว่าซวย <laughs> คือถ้าหุ้นวิ่งขึ้นไปป้างแล้วใช่ไหมทุนสมมติเราทุนตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วแล้วมันลงมาหาทุนคุณอีกเนี่ยนะ
อืม อ่า
ผมเริ่ม question ละแต่ถ้ามันป้างแล้วมันก็เออ ตีแล้วก็อย่างเงี้ยยังพอ
อ๋อสบาย
แต่ก็ถามว่าซื้อซื้อไหมก็เป็นคนไม่ซื้อ
หลักในการก่อนที่จะถือนั่นคือการ money management คือทยอยซื้อจนได้ ครบแล้วได้โอเคแล้ว
ได้ระดับหนึ่ง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่อยากได้
ในราคาต่ำๆด้วยนะฮะคือ
ใช่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหลายหลายคนบอกว่า
ไม่มีผมผมผมไม่ได้
ก็เวลาขึ้นขึ้นถัวเฉลี่ยขึ้นไง คุณวีรเจตบอกว่า
นั่นน่ะติดเลยคือผมเนี่ยผมฟังหลาย ทฤษฎีมากนะไอ้ไอ้วิธีการซื้อหุ้นอย่างเงี้ยแต่ผมเนี่ย
อืม
ผมตอบคำถามตัวเองไม่ได้ไง
ครับ
ว่าถ้าหุ้นตัวนี้มันใช่
อืม
ดูยังไงก็ใช่
อืม
ราคานี้คุณว่าถูก
อืม
แล้วทำไมคุณไม่ซื้อให้หมด
อืม
อ่ะคุณแสบคุณตอบผมได้ไหมผมก็ผมตอบผมไม่ได้ไง ว่าหุ้นเนี่ยถูกใช่ดีผู้บริหารทุกอย่างใช่หมด แล้วทำไมคุณซื้อแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณอยากได้ คือก็ผมตอบตัวเองไม่ได้ผมก็เลยซื้อให้หมดไง
มันนี่
เพียงแต่ว่าโอเค เงินถ้าอาจที่ไม่ซื้อหมดเพราะเงินไม่มีอาจสมมติหรือเงินไปติดหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่ยังมาไม่ถึง
ครับ เออ
เดินทางมาช้าไม่เป็นไร
อืม
แต่สำหรับผมถ้ามันมีความพื้นที่แล้วเราพอใจ
อืม
ผมทำ
เราต้องกำหนดเป้าหมายหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนคือคือหลักการถือหุ้นคือคุณต้องไม่เดือดร้อนกับหุ้นกับกับไอ้เงินก้อนนี้
ถือไปเรื่อยๆอืม
ก็คือผมบอกว่าใจไง
ครับ
นะมันมันเร็วๆหน่อยก็จริงๆ
อืม
หุ้นลงรอบนี้นะ เพื่อนๆแล้วก็พี่หลายคนผมก็รู้ว่าไซส์ท่านลดกันมาเป็นบางคนเป็นพันล้าน เป็นร้อยล้านนะครับ ผมก็หายไปพอสมควรแต่ไม่เคยเช็ค
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าผมจะเช็คไปทำไม
อืม
เพราะเรายังไม่ได้ขายมัน
อืม
ผมก็ไม่อยากรับรู้ตรงนั้นมันเหมือน มันเหมือนการอัปเดตพอร์ตคุณทุกชั่วโมงคุณเอาไหม
เราก็จะเห็นภาพว่า
ผมบอกผมไม่เออมันมันจะแดงมันจะเขียวตราบใดที่คุณยังไม่ได้รับรู้อะไรตรงนั้นผมเห็นว่าไม่จำเป็นคุณแค่มาดูอาการของมันระหว่างเช้าทีกลางวันทีเย็นทีสามเวลาก็ก็พอแล้ว
แดงทุกชั่วโมง เขียวบ้างทุกทุกทุกชั่วโมง ครับ
ไม่กับการลงทุนแบบผมนะ
อืม อืม
พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นจะถือให้ดีเข้าใจมัน
อืม
นะครับพอเข้าใจมันแล้วคุณจะรู้ว่าอาการของมันจะเป็นยังไง
อืม
ราคาตรงนี้ต่ำเกินไปไหม เพราะคุณเข้าใจมันเพราะ factor ภายนอกอาจจะทำให้ตัวเขาลง แต่ไม่มีผลเพราะว่าคุณเข้าใจมัน
อืม
ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่เมื่อถึงเวลานั้น
อืม
แล้ววิธีการถือคุณก็โฮไปเรื่อยจนกระทั่งคุณรู้สึกว่า มันไม่มีความเร้าใจแล้ว
อืมคือมันไม่เติบโตในแง่ของบริษัทหรือราคาหุ้น หรือยังไงฮะ
ในในเชิงบริษัทสิ
ในเชิงของบริษัท
แต่ราคาหุ้นส่วนใหญ่ไม้ไม้อาการนี้มันจะมีดิ้นดิ้นสุดท้าย
ไม้สุดท้ายจะจะปี๊ด
ก็จะปิด
จะปี๊ดที่สุด
ถูกเวลาหุ้นมันแม้มันไม่มีอะไรมันจะมีไม้โอ้กอดนะครับ
อืม คือถ้าเกิดว่าบริษัทมองแล้วไม่มีอะไร แต่ราคาหุ้น
ไอ้นั่นนะคุณเชิญให้เขาไปเลย คุณส่งเอาหุ้นผนึกใส่ซอง อี เอ็ม เอส ไปถึงเจ้าเลย เอาถึงมือเลย คือหุ้นจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่าหุ้นไม่มีอะไรแล้วมันขึ้น
อืม
นะครับผมบอกว่า ถ้า history มันเคยมี
อืม
นั่นอาจจะเป็นจุดจบของมัน
ครับอืม
หรือคุณอาจจะไปเจอม้าตัวอื่นที่เร็วกว่านั้น อะไรประมาณนี้นะครับก็เปลี่ยนได้
อืม อืม
คือผมว่าเวลาเรา อ่ะหุ้นห้าตัว โกรธไม่เท่ากัน
ครับ
ถูกไหมฮะโดยส่วนใหญ่โกรธจะไม่เท่ากัน
อืม
แล้วเราก็มีอย่างวันดีคืนดีเราก็อยากได้ม้าตัวที่หก แล้วเราก็ไม่มีเงินเราก็อยากจะขายม้าตัวที่ไหนก็แล้วแต่ที่ดูว่ามันช้ากว่าม้าตัวที่หก
อืม
อารมณ์นี้ก็ขายหุ้นได้
อืมคือถ้าเกิดว่า growth มันต่ำกว่าม้าตัวที่หก
อืมอืมอืม
เรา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 ก็
อย่างชัดเจนนะ
เออ
ไม่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะ
ครับ
คุณวัดได้เลยว่าม้าตัวที่หกเร็วกว่าดีกว่าถูกกว่า
อืม
ผมถึงบอกว่าไอ้ไม้ซื้อเนี่ยคือความถูกจะเป็นตัววัด speed ของหรือตัว return
อืม
ถูกไหมทุนเราต่ำเท่าไหร่ speed ของ return ยิ่งสูง
ครับผมเคยไหมฮะที่ขายหุ้นแล้วก็ เจอม้าตัวที่ตัวที่หกแต่ว่า ม้าตัวที่มันไม่มันไม่ growth มันก็ไม่ไป
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคุณแสบผมได้เจอทุกอย่างมาแล้วล่ะ
แล้วแล้ว เออ <laughs> แล้วทำไง
มีโอ้โห ก็เหมือนย้ายบ้านนะย้ายมาแล้วคุณทำยังไงคุณก็อยู่ในบ้าน คือมันไม่ใช่ว่า เซียนหรือเซเลบทุกคนไม่มันมีคนพลาดพลาดเป็นเรื่องปกติทุกการพลาดต้องเรียนรู้นะครับผมเคยย้ายจากม้าตัวที่ห้าที่คิดว่ามัน มันมันไม่ค่อยขยับละมาม้าตัวที่หกหน้าตาดี
อืม
นะครับยังเคยมาย้ายมาแล้วนะครับ
ครับ
ย้ายไปล่วงแล้วก็มี
ยังไงฮะแล้ววิธีการย้าย
วิธีการย้ายค่อยๆค่อยๆออกออกออกไปค่อยๆสลับมานะพอถึงม้าม้าตัวที่หกปรากฏว่า
ค่อยๆทยอยขาย อืม อือฮึ
ด้วยความที่เป็นม้าใหม่
อืม
คุณประเมินมันไม่ครบ มันอาจจะอยู่ในอีก sector หนึ่งซึ่งคุณ มองหาจุดอ่อนมันไม่หมด แล้วคุณปะไปเจอจุดอ่อนมันพอดี
อืม
ทำยังไงสำหรับผมผมเป็นคนที่ โอเคถ้า ถ้าสิบจุดของความดี มีสองจุดที่มันยังไม่ค่อยดี
อืม อันนี้ยอมรับได้
ก็โฮ อ่ะผมโฮได้
ครับ
คือหุ้นแดงผมถึงบอกว่าสำหรับผมธรรมดา
อืม
ธรรมดานะอย่าคิดว่า ต้องเขียวทุกวันเขียวตลอดบางทีถ้าสมัยก่อนตอนหุ้น <coughs> พันห้า อะไรกว่าๆหุ้นพอร์ตผมค่อนข้างจะเขียวมากน้องบางคนมองผ่านๆโอ้ยพี่เขียวตลอดเลยผมบอกที่ผมเขียวเพราะผมมีทุนที่ต่ำเวลาทุนเราต่ำคุณโฮได้
ครับ
นะครับการสลับม้าผิดเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับผมยังเคยซื้อหุ้น อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นหุ้นที่ Good Memory เลย นะครับเพื่อนผมคนหนึ่งแนะนำมาให้ผม เป็นหุ้นที่ดีเคยดี
อืม
นะเจอน้ำท่วมนะครับ
ว่าชื่อมาเลยก็ได้ฮะ
เอส เอ็ม ที Star Micro
อ๋อครับ
นะปุ้งไปยี่สิบกว่าบาทนะครับป้าบลงมาสิบ
อืม
สิบสี่ สิบห้า
ที่เคยทำเอ่อชิปให้อ่าชิ้นส่วนให้ BlackBerry
อ่าทำชิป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 อย่างเดียวนะ
ครับครับครับ อ่าชิปอย่างเดียวให้ BlackBerry
อ่าใช่แล้วก็น้ำท่วมนะครับผมนั้นโชคไม่ดี
ครับ อืม
ไปซื้อมันก่อนน้ำท่วมไม่นาน
อืม
แล้วมันก็ปับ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 กิ้งมาห้าบาททุนผมอยู่ประมาณสักสิบเฉลี่ยนะนี่เฉลี่ยแล้วนะ สิบสองบาทกว่า
แล้วทำไง
แล้วทำใจ <laughs> ทำใจนะครับโอ้โหช่วงน้ำท่วมเราก็เอาธุรกิจเราก็ยังไม่ค่อยจะรอดดี
ครับ
ก็ไม่ได้ไปแคร์หุ้นตอนนั้นไม่ได้ดูหุ้นเลยนะครับ
อืม
เพื่อนบอกเหมือนกันว่าเหลือห้า
อืม
แล้วเหลือห้าเจ้าของขายด้วย
อ่ะ
นะถ้าจำไม่ผิดเอ็มเอ็ม
เห็นไหมเจอหมดเลยครับ
โอ้โห
ยังไงครับอืม
ก็ไม่รู้ผมก็คิดว่าเจ้าของก็คงไม่ไม่ไม่ใช่เทพเสมอไปผมก็เจอ หลายบริษัทนะครับ เอ็ม ดี ซื้อขายหุ้นมาผิดราคาเยอะมากนะ
อืม
อืมดูเป็น
ครับ
benchmark ไม่ได้หรอกอย่าคิดว่า เอ็ม ดี เก่ง
อืม
เรื่องหุ้นนะ
ครับ ปล่อยเลยเหรอฮะ
no ผมก็ปล่อย
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยปล่อยให้ให้ราคาหุ้นมันหล่นลงไป
ไม่ได้หมายถึง ก็ปล่อยปล่อยปล่อยคือรับกรรมเขาเรียกช่วงช่วงรับกรรมเพราะว่าช่วงนั้นอาจจะน้ำท่วมด้วยไม่ได้มีเวลามาใส่ใจสิ่งที่อยู่ใน
อ่าฮะ ครับ
iPad ผมหรอก
อือฮึ หลังจากนั้น
นะครับ แล้วก็ปล่อยมันก็ตุปัดตุเป๋ขึ้นไปนะครับสภาพมันก็ ไปเก้าบาทกว่าสิบพอเก้าบาทเริ่มดีใจ
อืม อืม
นะครับมันมีแสงตะเกียงเล็กๆนะครับตอนนั้นคิดอย่างเดียวซวยจริงๆนะฮะ
อืม
ซื้อปุ๊บน้ำท่วมปั๊บไม่นานนะฮะ
ครับ
ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนนะกว่าจะออกหุ้นตัวนี้ได้จริงๆตัวนี้ออกไปเป็นหุ้นตัว ในไม่กี่ตัวที่ผมยอม cut loss ผมเป็นคนไม่ค่อย cut
อืม
จริงๆหุ้นตัวนี้ ผมคิดเสมอว่านักลงทุนส่วนใหญ่เจ๊งด้วยอารมณ์หุ้นแบบนี้ ขึ้นไปทำ high ถอยลงมาลึกมากลึกมากๆธุรกิจยังดีอยู่
อืม
แล้วเข้าไปรับก็แจกเลย
อืม
นะครับตัวนั้นก็เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมปรับกลยุทธ์ในช่วงของการซื้อหุ้น
บทเรียนคือ
ซื้อหุ้นให้ถูกที่สุดไง
อืม
ไม้แรกคุณไม่ได้จงอย่าเป็นไม้สองไม้สาม
ครับ
ผมไม่เคยคิดเพราะนั้นหุ้นผมต้องไม้หนึ่ง
อืม นี่คือการขายถ้าขายถ้าดีแล้วเราขายได้กำไรอันนั้นอันนั้นไม่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเข้าม้าผิดตัว วิธีการขายเอาตัวรอด ทำยังไงฮะ บิดหมดเลยขายทิ้งบิดหมดเลยหรือเปล่าหรือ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 มองยังไงเพราะว่า
เขาเรียกว่าคำนวณเจ๊งวิธีการผมคือคำนวณเจ๊ง
ยังไงครับ
เจ๊งเท่าไหร่ซ้าย สมมติเจ๊งห้าแสนบาท
อืม
คุณต้องหาตัวใหม่ให้เจอที่คุณจะได้กำไรห้าแสนบาท ใน certain of time ก็คือในเวลาใดเวลาหนึ่งให้ได้ พอมั่นใจเริ่มสลับเลยปับปับโยกไปโยกมา
มันหาง่ายขนาดนั้นเลยครับ
คุณ มันหาไม่ง่ายหรอกเพียงแต่ว่าคุณต้องหาอาร์ตไว้คุณจะติดมันจนตาย
อื
คือบางทีบางบางทีแบบเฮ้ยออกไปก่อนคัดออกไปก่อนแล้วโฮเงิน
ม อืม
ผมบอกไม่ได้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 ใจเราต้องมีจุดยึดเหนี่ยว
มันนี่
ถ้าเราคิดอย่างนั้นว่า คุณพร้อมแบบวันนี้ตัดไปโอ้ห้าแสนตายแล้วประหยัดแทบตายเงินหายห้าแสนสมมตินะฮะ แต่ถ้ามีอะไรบางอย่างใหม่คุณจะมีความรู้สึกเสียดายมันน้อยลง
ครับ
ไม่ลืมผมกล้าว่าไม่ไม่ลืมแต่ความเสียดาย สิ่งที่สูญเสียไปจะน้อยลง
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเข้าผิดปุ๊บ ถึงแม้ว่าราคามันจะลงเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องทำนะครับคุณจงอยู่ม้าที่ยัง
เรา
<laughs> เร็วยังไงก็อย่าถอยหลัง
แล้วเรารู้ว่ามันจะลงไปอีกสมมุติว่าลงประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติสามสิบเปอร์เซ็นต์
ชัวร์แล้วตอนนั้นชัวร์แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ยอมยอมให้ลงได้ไหมฮะหรือว่าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องรีบหาตัวใหม่ให้ได้แล้วหรือว่ายังไงฮะ
คือผมจะเป็นคนช้า
อ้าวครับ
คือต้องบอกก่อนช่วงน้ำท่วมนี่มันเป็นอะไรที่มันมันอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจฮะ
คือเป็นคนไม่ชอบ cut loss
อืม
ผมไม่เข้าใจหลักหลักการการ short against port ฝรั่งเท่าไหร่ทำไม่เป็น
อืม
นะหลายๆน้องหลายๆคนทำได้ผมก็
อืม
ผมก็อวยพรให้
อืม
ผมทำไม่เป็นนะครับไม่เคยเรียนไม่ใช่เคยเคยเรียนแต่ทำไม่ได้
อืม อืม
นะว่า short โอเคของมากกว่าเดิมลงทุนโอเคหลักการใช่แต่ทำไม่ได้
อืม อืม
คือผมจะรู้เรื่องนี้ผมทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการเวลา cut ของผมอารมณ์ cut คือธุรกิจมันไม่ได้แล้ว
อืม
ผมไม่เคยดูเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมไม่เคยให้ตายเหอะไม่เคยจริงๆดูว่าธุรกิจมันเฮ้ย
อืมก็คือ
มาตรวจเช็คสุขภาพธุรกิจแล้วมัน มันไม่มีเหตุผลที่มันจะดีขึ้น
อืมเพราะเราเข้าด้วยธุรกิจ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาออก
ก็ก็ซัมซัมฮาวด้วยแบบแบบนั้น
ก็ออกด้วยธุรกิจ ลองลองอธิบายเรื่องของการจัดพอร์ตให้ฟังนิดนึงฮะ
คืออย่างที่บอกนะครับว่าหุ้นผมทุกตัวความตั้งใจแรก ยาวทุกตัว
อ่า
แต่บางช่วงบางเวลามันอาจจะทำให้เรา ไม่เห็นอนาคตมันหรืออ่ะผมยกตัวอย่าง BMCL อย่างเงี้ย
อืม
วันที่ซื้อครั้งแรกไม่เคยคิดนะครับว่าจะขายที่ราคาบาทกว่าๆคิดว่ายาวแน่นอนนะเทิร์นขึ้นมาจะต้อง
อืม
แต่เมื่อราคาหุ้นปรับขึ้นบนพื้นฐานที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชัดเจน ผมก็ออก
อืม
นะครับก็ยังคุยกับเพื่อนอีกเหมือนกันนะ ไม่ไหวแล้วพี่ผมออกดีกว่า
อืม
ต้องดูมันอีกถ้าจะอีกยาวอ่ะเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับหุ้นอะไรอารมณ์แบบนี้ก็คือออก
อืม อืม
เพราะในพอร์ตผมที่บอกว่าอย่างไม้สั้นเนี่ย ถามว่าถ้ามีจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจสั้นไอ้ผมไม่เป็นคนตั้งใจสั้นก็คือยาว เกือบทุกตัว
<laughs>
นะครับหุ้นบางตัวอาถูกยี่สิบกว่าสตางค์โอ้
อืม
สองช่อง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาไหม เอา
อืม
เอาคือซื้อนะฮะแต่ถึงวันนี้ขึ้นมาสองช่อง
อืม
ไม่ขายอะ <laughs> อยากได้เกิน
อ่ะก็สรุปว่า <laughs> ถึงแม้จะแบ่งสามสามพอร์ตที่บอกมา ยาวกลางสั้นแต่ท้ายที่สุดแล้ว
ผมถือได้
ไปหมด
ท้ายที่สุดแล้วผมสามารถขายหุ้นเมื่อไหร่ก็ได้ต่างหาก
อืม แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาพี่เจตซื้อเนี่ยพี่เจตบอกเองว่าเวลาซื้อเนี่ยฉันให้มัน นิ่งๆ
อืมอืม
ฉันไม่ให้มันไป
ก็ไม่ควรจะไปมากไปได้แต่มันไม่ควรจะไปมาก
อ่า อืมจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วสมมติใช้เงิน
ผมจะไม่ค่อยคือผม
หรือว่ามีเงินจากผู้บริหารอยู่แล้วไม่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 แคร์เรื่องนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ถ้าพูดถึงเงิน
<laughs> ครับ
เงินหุ้นเนี่ย ผมไม่เคยคิดว่ามันเป็นเงินที่ผมใช้ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นถือยาวไว้เลย
<laughs> นึกออกไหม คือมันเป็นเงินที่มันมีเอาไว้อะ
อืม
ไม่รู้ให้ใครใช้ก็ยังตอนนี้ไม่ทราบแต่ว่าก็มีไป
อืม
คือผมไม่ควรจะเดือดร้อนถ้าไม่มีเงินก้อนนี้
ครับ
คือถ้าคุณคิดว่าเงินความไม่เดือดร้อนเกิดขึ้นแล้วใจก็หนึ่งขึ้นความมั่นใจก็เกิดขึ้นการมองภาพทุกอย่างมันก็จะดีหมดเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเราเงินเพื่อนมาเราไปกู้เราจะไปมาจิ้นเราจะอะไรก็แล้วแต่
อืม
ภาพที่คุณเห็นในการวิเคราะห์หุ้นตัวนั้นๆผมการันตีเพี้ยน
อืม
แน่นอน
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมันอยู่ที่จุดเริ่มแรก
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ทั้งการเลือกบริษัท ทั้งการ
เงินที่จัดสรร
แหล่งที่มา
แหล่งที่มาของเงินการจัดสรรเงิน
ของเงิน
จะบอกเลยว่า พอร์ตคุณจะออกมาหน้าตาแบบไหน
อือฮึ
คุณเอาร้อนมาเล่นเอาเงินร้อนมาเล่นพอร์ตคุณก็ต้องเร็ว
อือฮึ
ถูกไหมใครกู้เงินมาเล่นรับรอง
อืม อ่าแต่ถ้าเกิดว่า สบายๆแล้วก็
ก็จะมีเวลาเลือกมัน
มีเวลาเลือก
นะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่เวลาติดนะ
ครับ
เลือกหุ้นไม่ใช่ติดหุ้น
แล้วก็ถือยาวไปจนกระทั่งมองว่ามันมีตัวอื่นมันมองเหมือนเกมนี่มันก็อยู่ในหุ้นตลอด
เงินแทบจะไม่ได้ออก
เงิน
เพราะฉะนั้นผมผมเลยเป็นคนที่ต้องไปซื้อ asset ไง
อ่า
เพราะเป็นคน มีเงินสด ไม่ได้อะก็ไม่รู้เอาเงินไปใช้ทำอะไรหันไปดูดอกเบี้ยแบงก์ก็เท่านี้
ครับ
ครับสักพักก็ไปซื้อหุ้นมีสักพักก็ไปซื้อหุ้น
เออ
ก็เลยเป็นเป็นอาการ จิตนิดๆก็คือต้องไปซื้อบ้านซื้อที่ซื้ออะไรไว้
เลือก asset ให้มันเป็น asset ไว้ก่อน
ไว้บ้างไว้บ้างดีกว่าเจ๊งหุ้นหมดเลยคิดในใจ
ดี ดีกว่าเงินสด <laughs> ดีดีกว่าเงินสดซึ่งมันก็เป็นหลักการลงทุน อยู่แล้ว
ก็จริงๆผมก็เป็นคนจริงๆก็ไม่ได้โตมาด้วย เขาเรียกอะไรฮะ ทฤษฎีผมไม่ได้เกิดมาเป็นนักลงทุนโดยทฤษฎี
อือฮึ
ผมเป็นนักลงทุนที่มาจากการปฏิบัติ
ครับอืม
อย่ามาถามทฤษฎีผมเยอะผมไม่แม่นหรอก
ทุกวันนี้ถ้าอยู่ในพอร์ตเริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
โอ้โหยี่สิบต้นๆโอ้เลิกไปหลายทีเลิกไปหลายที
ยี่สิบต้นโอ้มันก็เยอะ <laughs> ครับณวันนี้ถามกันตรงๆพอร์ตมันโตขนาดไหนยังไงฮะ
โตยังไงอ่ะ
เออ
ก็โตดีถ้าคุณถามผมกว้างๆผมก็ตอบว่าก็เติบโตดี
ขนาดไหนถ้าพูดถึงจากเริ่มแรกมาเป็นเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเออ
เติบโตเอางี้เนี่ย เติบโตมาจนจนมา จนผมไม่คิดว่ามันจะโตได้ขนาดนี้แล้วกัน แต่ผมอยากบอกแสบนะ
ครับ
อย่าวางเป้าหมายเป็นการเติบโตนั้นนะเด็ดขาด
เพราะว่า
เพราะมันทำให้คุณมองภาพผิด
อืม
จงลงทุน
แล้วอยู่กับมัน
โน่แล้วชนะมัน มองและใช่มองและใช่มองและใช่
อือฮึเอาละฮะและนี่ก็คือคำคมสุดท้ายของคุณพีรเจตนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม